สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคลิป random นะคะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะอ่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า รักครั้งใหม่ของคุณเร็วๆนี้จะเป็นใครนะคะ รักครั้งใหม่นะคะเป็นใคร รักครั้งใหม่ของคุณคนที่มาดูคลิปนี้ วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่ ไม่ได้ใช้มานานมากแล้วนะคะแต่เป็นไพ่ที่แบบ โอ้ชอบมากๆเลยนะคะ เนาะ เป็นไพ่ของสำนักพิมพ์ สุขใจ นะคะ คนเดียวกับที่พิมพ์ไพ่ยานะโลกนะ โอเค นะคะ ถามว่ารักครั้งใหม่ของคุณคือใครมองว่ารักครั้งใหม่ครั้งนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนค่อยๆพัฒนาเติบโตความสัมพันธ์กันไปนะคะหรืออาจจะเจอกันในเรื่องงานนะคะเรื่องงานเรื่องเงินไม่ใช่สิเรื่องงานเนาะแบบอาจจะทำงานร่วมกันหรือว่าไปไหนร่วมกันเพื่อนหรือไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเราก็เจอกันอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบชิลๆสบายๆก่อนในตอนแรกนะคะ ไม่ได้แบบเป็นการจีบกันเลยนะตั้งแต่แรกหรือว่าเป็นการที่แบบโอ๊ยเข้ามาด้วยจุดประสงค์แบบว่าจะจีบเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะยังไม่ใช่แบบนั้นในตอนแรกนะคะ เนาะ เป็นอะไรที่แบบค่อยเป็นค่อยไปเป็นอะไรที่แบบว่าต่างคนต่างก็เป็นอิสระนะคะในความสัมพันธ์เนาะแล้วเหมือนอาจจะเกิดจากการแบบความใกล้ชิดกันเนี่ยแหละนะคะหรือคอยช่วยเหลือดูแลกัน ก็เลยทำให้ก่อเกิดมาเป็นความรักนะคะเนาะแต่ว่าการที่ก่อเกิดมาเป็นความรักเนี่ยมองว่าพวกคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดอะไรประมาณเนี้ยนะคะเอ้ยทำไมมันถึงเกิดขึ้นนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่า มีความเครียดกังวลอยู่บ้างตรงที่ว่าอาจจะมีใครหลายคนคอยมองจับจ้องในความสัมพันธ์นี้หรือว่า อาจจะแบบ ยังไงด้วยความที่แบบอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนเนาะหรือเจอกันที่ทำงานมันก็มีคนมองอะไรประมาณเนี้ยนะคะมันก็เลยทำให้แบบว่า เครียดนะคะคิดมากว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มันเลยอาจจะเป็นการแบบว่าค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ที่รู้กันแค่2คนก่อนในตอนแรกๆนะคะ เหมือนแบบเธอชอบฉันฉันชอบเธอเรารู้กันนะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าอาจจะไม่สามารถเปิดให้ใครรู้ได้นะคะเนาะแต่ต่างคนต่างก็แบบชอบกันน่ะแล้วต่างคนต่างก็รู้สึกผิดหรือรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ถูกไม่ควรนะเราไม่ควรจะมาชอบคนคนนี้เพราะว่ารู้ว่ามันจะต้องเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคหรือว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่สุดท้ายก็คือแบบก็ชอบกันแหละอะไรกันแหละนะคะ สุดท้ายมันจะมีการเหมือนแบบเสพติดกันละกันนะเป็นอะไรที่แบบ ถึงแม้จะมีปัญหาก็ตามแต่ว่ามันเหมือนต้านทานใจตัวเองไม่ได้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า <laughs> มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าก็รู้นะว่าไม่โอเคแต่มันต้านทานใจไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเกิดจากการแบบได้ใกล้ชิดกันนี่แหละโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคือต่างคนต่างก็ไม่ได้ตั้งใจต่างคนต่างก็ไม่ได้คิดว่า เฮ้ยเราจะมาชอบกันได้อะหรือว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆมันจะมีอะไรที่ทำให้มาได้ใกล้ชิดกันอะไรประมาณเนี้ยแต่มองว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจนะทั้งสองคนนะคะแบบว่าชอบกันแบบบริสุทธิ์ใจกันจริงๆอะไรกันจริงๆนะคะหรืออุปสรรคอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางก็ได้อย่างเช่นสมมติเขาเป็นต่างชาติต่างศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นหัวหน้าลูกน้องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเป็นได้หมดเลยนะคะก็คือมันมีอุปสรรคแหละอะไรสักอย่างเนาะที่รู้สึกว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือว่าเป็นคนเป็นแบบ อะไรนะเราเป็นแบบพนักงานบริษัทเขาเป็นลูกค้าเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้หมดเลยอ่ะมันจะมีแบบคล้ายๆแบบรักที่มันแบบเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจเข้ามาเราก็เป็นรักที่แบบมีอุปสรรคหรือว่าเอ้ยมันแบบเป็นอะไรที่มันไม่ได้แบบ เรียบง่ายหรือว่าเรียบรื่นราบรื่นขนาดนั้นอะไรประมาณนี้แต่ต่างคนต่างก็ชอบกันนะคะต่อให้อยู่ห่างกันหรือต่อให้แบบอาจจะไม่ได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกันมากมายนัก นะคะในช่วงแบบหลังๆหรือในช่วงที่แบบรู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์แบบเริ่มรู้สึกมีใจให้กันนะแล้วมันก็ต้อง แบบแบบหยุดไปนะอะไรเงี้ยแต่มองว่าสุดท้ายก็ยังชอบกันอยู่ดีแล้วมองความสัมพันธ์มันก็จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งใน ทางที่ถูกต้องในทางที่ควรนะคะตอนแรกๆมันอาจจะผิดหวังกันไปก่อนอะไรกันไปก่อนว่ามันเป็นไปไม่ได้นะแล้วมันก็อาจจะนิ่งๆกันไปอะไรกันไปนะคะแต่พอท้ายที่สุดแล้วอ่ะคือทั้งสองคนน่ะก็ลืมกันไม่ได้นะคะแล้วก็อาจจะกลับวนเวียนกันมาใหม่แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะ ไหนขอดูหน่อยสิ เนี่ยมันเหมือนต้องมีการไปสะสางอะไรกันสักอย่างนะคะหรือว่า สะสางเรื่องบางเรื่องก่อนหรือว่าอาจจะต้องทำงานทำโปรเจกต์ให้เสร็จร่วมกันก่อนหรือกรณีบางคนอาจจะแบบมีอีกคนนึงอยู่อะไรประมาณเนี้ยก็คือต้องสะสางกันไปก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยความสัมพันธ์สุดท้ายมันจะพัฒนาจริงๆผลิดอกออกผล เนาะ มันจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะคือมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าโอเคเจอกันเจอแล้วจบผิดหวังกลับไปอะไรเงี้ยไม่ใช่อ้าว อันนี้ล่วงมาเอาเลยนะล่วงมาตอนไหนไม่รู้เนี่ยแล้วมันจะ happy มีความสุขกันมากเลยอะ happy สุดๆเลยความสัมพันธ์เนี้ยนะคะมองว่าจะชอบกันละกันมากคือมีอาการหลงนั่นแหละหลงกันละกันอะไรกันละกันนะคะ เนาะเนี่ยเหมือนเป็นอารมณ์แบบความรู้สึกคอยดูแลคอย support กันด้วยนะคุณสองคนนะเป็นอะไรที่แบบ เหมือนต่างคนต่างก็ให้อิสระซึ่งกันและกันด้วยนะคะความสัมพันธ์จะเป็นอะไรที่รู้สึกสบายๆชิลๆนะคะ ไปด้วยกันแบบโอเคแบบทั้งสองคนไม่มีอะไรที่ต้องแบบว่า มีกรอบมีอะไรให้กันมากมายนักนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันก็จะไปอย่างแบบไม่รู้ตัวแบบอยู่ดีๆแบบรู้ตัวอีกทีก็คือชอบแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกดีแล้วนะคะ เนี่ยแต่ว่ามองว่าน่าจะเป็นการช่วยเหลือกันมาก่อนนะคะ มันก็เลยเกิดจาก ความช่วยเหลือกันนี่แหละนะคะ เลยมาชอบกันเนาะเนี่ย มองว่าต่างคนต่างรู้สึกว่า ได้มาเจอคนที่ดีแล้วนะ คือต่างคนต่างรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ดีนะสำหรับฉัน คนนี้เป็นคนที่แบบเฮ้ยใช้ได้เลยอะไรเงี้ย ยิ่งรู้จักก็ยิ่งชอบ ยิ่งรู้จักก็ยิ่งรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบเอ้ย ถ้าไม่มีปัญหาเนี่ย ฉันก็รู้สึกแบบอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอ่ะ แต่สุดท้ายมองว่าอุปสรรคมันมีทางออกไหม มีทางออกนะคะ เนี่ย มีทางออกนะ มองว่าต่างคนต่างก็แบบว่าใส่ใจกันและกันเยอะนะ จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะชอบเขาจากการที่เขาเอาใจใส่ก็ได้นะคะ นี่ มองว่าสุดท้ายแล้วจากที่แบบเนาะ มันจะมีการแบบล้ำเส้นที่มากเกินกว่าเพื่อนร่วมงาน มากเกินกว่าพี่น้อง มากเกินกว่าเพื่อนกัน เพื่อนก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเจ้านายลูกทองอย่างที่บอกจากที่ตอนแรกไม่มีอะไรมันก็ล้ำเส้นนะคะ เนี่ยแล้วสุดท้ายก็เหมือนคุณเองอ่ะจะรู้สึกว่าการที่ได้เจอเขาคนนี้เหมือนเขาอ่ะเข้ามาแล้วทำให้คุณใจฟู เข้ามาแล้วทำให้จิตใจที่คุณอาจจะเคยรู้สึก เสียใจหรือผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อนอ่ะ มันใจฟูขึ้นอะไรขึ้น แล้วมันก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรที่ดีจังเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาอยู่ใกล้กันแล้วมันรู้สึกใจฟูปุ๊บ มันก็เลยทำให้แบบความสัมพันธ์หรือความรู้สึกดีๆมันก่อเกิดขึ้นมานะคะ เนาะ แล้วก็มองว่าถ้าคุณน่ะมองหาเนาะหรือว่าถ้าไปขอพรเกี่ยวกับ เรื่องความรักขอให้เจอคนดีๆอะไรประมาณเนี้ยมองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วย นะคะอาจจะเป็นคนนำพาคนคนนี้มาให้คุณเจอก็ได้เนาะ อ่ะแล้วเรามาดูสิว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อหรือว่าเอ๊ะจะได้เจอเร็วๆนี้เนาะอ่ะถ้างั้นไพ่แนะนำดีกว่า ไพ่อยากแนะนำหรืออยากบอกอะไรบ้างอะ ไพ่อยากแนะนำอะไร เร็วๆนี้อะ มองว่าไม่นานเกินรอนะเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณรู้สึกว่า เมื่อไหร่จะได้เจอคะเร็วๆนี้แหละนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะ โอเค Order โอเคมา ถามว่าความสัมพันธ์นี้เขาอยากบอกเนาะก็คือเดี๋ยวมันจะเข้ามาเร็วๆนี้แหละนะคะ อย่างที่บอก แล้วก็มองว่าในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาจริงๆด้วยถ้าคุณสวดมนต์นะยิ่งถ้าใครสวดพระมหาจักรพรรดินะดีมากเลยนะคะ ท่านช่วยดูแลปกป้องรักษาคุณอยู่นะเนี่ยนะคะ เพราะว่าไพ่พระมหาจักรพรรดิขึ้นเนาะแล้วก็มองว่าอะไรที่มันเป็นอดีตมันก็จะเป็นอดีตนะ นะคะ แล้วก็คือคนคนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่เคยคุยหรือเคยติดต่อกันมาก่อนในอดีตด้วยนะคะ หรือรู้จักกันมาแล้วนะคะ แต่มองว่าเขาจะเข้ามาแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ เขาจะเข้ามาเป็นเหมือน คนที่คุณรู้สึกว่ามันใช่มากขึ้นกว่าเดิม นะคะ ไม่ได้เป็นอารมณ์แบบอีหยังว่าเป็นอารมณ์แบบอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยไม่นะคะเนาะเรามองว่าความสัมพันธ์อะแรกๆมันจะราบรื่นมากเลยอะราบรื่นราบรื่นนะคะ คือความสัมพันธ์คุณและเขาอะอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือประเด็นอะไรกันมากมายนักเนาะและต่างคนต่างก็เหมือนเข้าใจกันมากขึ้นว่า ความรักที่ดีคนรักที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีจริงๆนะอยู่ในโลกเนี้ยนะคะ จากการที่ได้เจอกันจากการที่ได้แบบรู้จักกันเนี่ยแหละนะคะ แล้วความสัมพันธ์อ่ะมันจะยืนยาวด้วยนะคะ คนสองคนจะอยู่ด้วยกันแบบนานมากเลยอะไรมากเลย ต่อให้อาจจะมีประเด็นกันบ้างอะไรกันบ้างหรือทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องของความห่างจริงๆนั้นเนี่ยหรือว่ามันอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะ หรือในเรื่องของความเชื่อใจที่มันมีการแบบว่า กลัวระแวงไปบ้างอะไรไปบ้าง แต่มองว่าสุดท้ายก็ยังอยู่ด้วยกันเนาะแล้วก็จะเสพติดกันมากด้วย เสพติดแล้วก็อาจจะชอบในเรื่องของ18บวก กันด้วยนะคะ คนสองคนอาจจะแบบ มี18บวกกันบ่อย หรือว่าแบบอุ๊ยเป็นอะไรที่แบบว่าชอบอยู่ใกล้ๆกันคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ย นะคะเนาะ แต่ว่ามองว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีคนนึงเอาแต่ใจอีกคนนึงก็จะแบบเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่าคอยตามใจอะคอยดูแลนะคะ เนาะ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะอะจริงๆ อะ เป็นอะไรที่ดีนะคะขออีกสักหน่อยเนี่ยมันอาจจะมีความห่างกันบ้างนะคะที่เป็นประเด็นแต่ก็โอเคแหละได้เดินทางมาเจอกันหรือเป็นคนไกลก็ได้นะคะแต่มองว่ามีความระแวงจริงๆด้วยเห็นไหมแต่สุดท้ายก็กลับมาดีกันเนาะ สุดท้ายก็กลับมาดีกันแล้วก็มองว่าเนี่ยความใกล้ชิดมาแหละแสดงว่าชอบกันมากเลยที่จะอยู่ใกล้ๆกันหรือว่าอาจจะชอบเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันหรือว่ามันต้องเดินทางมาเจอกันแต่มองว่าสองคนก็คือแบบ ไม่ไปไหนหรอกนะก็อยู่ด้วยกันนี่แหละอะไรนี่แหละนะคะ อ่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ใครชอบอยากสนับสนุนช่องก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ หรือจะกด Super Thanks ก็ได้นะคะแล้วพบกันนะหรือจะมาดูดวงด้วยกันก็ได้นะคะก็ทัก IG มาได้เลยมีลิงก์ให้อยู่แบบใต้คลิปทุกลิงก์เลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ